อันนี้สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เครื่องแล้วอะไรแล้ว
เพื่อนมาช่วยลวก
แล้วก็ใส่ไก่แล้วนะครับ อันนี้คลิปที่2นะครับ
หมดนี่ไม่เหลือแล้ว
คลิปที่2นะครับ สมาชิกทั้งหลายนะครับ เชิญแล้วครับ พรรคพวกเพื่อนฝูงข้างๆ รวมพลคน ชาวเต็นท์นะครับ ชาวแคมป์เพื่อนฝูงกันรุ่นเก่าๆเพิ่งมาเจอกันที่นี่ นัดรวมพลกันที่นี่ใหม่ครับ
นี่อันนี้มา
ป้าเกียวหน้าสวยๆเชิญหน่อย
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
มาเกี่ยวกำลังจะรับประทานแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเอาของป้าเกียวก่อนเลยเหรอ
เนี่ยค่ะ
นี่นะครับหลังจากห่างกันหลายปีครับ
น่ารับประทานนะคะเนี่ย
อันนี้ชุดเก่าๆเท่านั้นนะครับ 10 กว่าปี
อันนี้ใส่
เอาเลยพี่อ้วนพี่อ้วนใส่ของพี่ชามเหลือง
รู้จักกันมานานนาน
ใส่ยาจีนด้วยนะคะ
เนี่ย
อืม
อันนี้มีทั้งเก่ากี้มีทั้ง
ไหนของพี่แขกนี่เหรอ
นี่ค่ะ แล้วก็มีคือตักพวกนี้รับประทานได้นะคะอันนี้
เกากี้นะครับยาจีนนะครับ
ลุงไฟมันดับเหรอ
ธรรมดาก็ไปเชื่อมได้ด้วยนะคะ เอาเลยตักเอาเลย ชิ้นก็มีใครจะเอาอะไรก็เอาเลย
ดับไหม
ดับ
เอาที่
จุดใหม่
แขกไปแล้ว
อ้าว
เตรียมเจียว
แม่ปรุงให้ใครอีกอ่ะ
ปรุงเองกินเอง
อ๋อปรุงเองปรุงเองปรุงเองอ้าวใครอยากจะได้อะไรตักเลยครับ
นักเลงพอ กินเองปรุงเองนักเลงพอ
น้ำหรือแห้งมัน
แล้วแต่พี่
อ๋อเขาเรียกว่าปรุงเองนักเลงพอป้าเกียวบอก
จะเอาน้ำหรือแห้ง
กินเองปรุงเองนักเลงพอทำเองด้วย
เอาแห้งก็ได้ น้องกรุบกริบก็พอกรุบกริบนะเอาน้ำใส่กรุบกริบ
<laughs> ทำเองด้วย <laughs> อ้าวอร่อยไหมก้า
ให้มันกรุบกริบ
เอาน้ำเหรอ
นี่มันไก่เนี่ยเหรอ
ไหนสรุปหน่อยแม่อร่อยไหม
รู้ไม่เอาเนื้อ
เนื้อ
เอ้ย
เอาน้ำเอาเลือด
ก็
ไม่เอาไม่เอาเรื่องไม่เอา
ต้องอร่อยค่ะถ้าป้าเกียวทำก็ต้อง
เอาเลยไหมเขากี้อ่ะ
อร่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยวจะ